ครับ ป้าผมช่องตื่นเต้น Channel ครับ วันนี้หาอยู่หากินครับ วันนี้จะปามาจอมเบ็ด มานั่งจอมเบ็ดครับ แถวๆ ท่าเรือนี่ เนี่ยก็จะเป็นไก่ครับ จิ้นไก่ จิ้นไก่ครับ วันนี้เล่นจิ้นไก่ วันนี้ลองจิ้นไก่พอเนาะครับเนาะ เลิกงานแล้วก็มาจอมเบ็ดเล่นครับ หาอยู่หากินไป ประหยัดกับข้าวกับปลาไปครับผม ออสเตรเลีย นั่งตกปลาครับวันนี้นะ มาจอมเบ็ดเล่น แถวท่าเรือนะครับ วันนี้มากับเซียนตั้มครับ ยกน้ำโคกอะ ได้ก่อนนะ
ได้อยู่ถังหนึ่งครับ
ถังหนึ่ง โอ้ ใหญ่อยู่ กี่ตัวแล้วนะ สี่ว่าห้าตัว ได้ใส่พอดีครับ 25 เซน
ตัวที่หกแล้ว
หมานครับวันนี้ บรรยากาศครับ อยู่ก่อ โอ้ย วิดไปเนาะ ไม่เอา ไม่เอา ไม่
โอ้
ได้อยู่
โอ้
ได้อยู่เลยพี่ นี่ก็น้อยผมว่า ขอได้ไส้นะครับเนาะ โธ่ เฮ็ดอยู่เถอะพี่ เล่นเบ็ดตั้งแต่เจ๊าแล้วแน่ พอเนาะ ต้องหาอยู่หากินครับ
เออ พอได้อยู่
ตื่นเต้น Channel ครับ
เออ ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้
ครับผม ได้การอยู่เนาะ แต่
นี่ เต็มถังแล้วเนี่ย
หกแต้มแล้วเนาะ โอ้ บ่พอนักเท่าใดพี่
2 โล 8
ฮะ บ่ต้องหยองไว้นะนี่
2 โล 8
ได้ก่อ ผ่านไส้ จับบ่ผ่านครับ วุดวิด
วุดวิดครับนี่นะ 21 เซน เอาคือเก่า
เอาเลยครับ
มื้อนี้ทางลง
วุดวิดนะนี่นะ เป็นยังเนาะ
เออ
แต่ไส้ของเขาได้ประมาณ 25 เซนนะครับ
ลุ่มมันรวยได้อยู่
โอ้ไอ้นี่ขอลาเลย ฮักคำเลย ได้ก็ใช่นี่
ได้ได้ได้ใหญ่อยู่
เอาดีๆน่ะ
ได้ได้
ไม่ได้เอาแต่รับเม็ดมาหาวันนี้น่ะ
ได้อยู่นู่นนะ25.1
เนาะ
เออ
เอาอยู่เนาะ
เออ เนินลงถังครับ เต็มปอก
โอ้พอจะหมานอยู่เนาะทานปุ้ยสวัสดีครับถัง วันนี้กับพออยู่พอกินอยู่ครับ6 แต้ม โอ้ใส่แล้วครับยังไงเลย เรียบอาวุธแล้วเนาะ
เรียบอาวุธแล้ว
ครับผมยังไงก็ฝากติดตามช่องเลยนะครับ ช่องตื่นเต้น Channel ครับ กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ หาอยู่หากินครับผมออสเตรเลีย